พักกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวบ้าน ยางมะเดินมะเดิมครับ โอ้พี่น้องเลย น้ำท่วมนะครับแถวนี้นี่ อยู่ประมาณอำเภอท่าตูม ลงลงโรงเรียนนี่ นี่ครับ โอ้ ท่วมหนักอยู่เหมือนกันครับนี่ นี่ครับ ดู พวกเรากันมาอย่างหิวมาก เป็นไงบ้าง เห็นทะเลไหม ทะเลบ้าน ครับพักแวะใกล้ถึงละ จุดหมายของเราคือ นี่ครับ สั่งก๋วยเตี๋ยวสักครู่หนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวระหว่างทางพี่น้อง เมื่อกี้สั่งพิเศษ สุขชาแนล พิเศษไหมเนี่ย พ่อ
ธรรมดา
พ่อสั่งธรรมดาเหมือนกัน มาพี่น้องครับ ชิมยัง อืม อืมนัวมาก
ต้องสั่งพิเศษเพราะว่าหนูเมื่อเช้าหนูไม่ได้กินข้าว
อืม ยังไม่ได้กินข้าว เอาพี่น้องเอา ไม่เบาหลายอย่าห่าง
เฮ้ยน้ำมัน
เอาเหรอ อืมสุดยอดมาก นะ ขอตัวกินอย่างอร่อยอร่อยเดี๋ยวเรารีบไปเนาะเดี๋ยวมันจะมืดค่ำเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ ส่งใจมาช่วยน้ำท่วมพี่น้องป้องไป ทางท่าตูมนะครับ โอ้ ท่วมหนักนะพี่น้อง ดูพ่อแม่พี่น้องเราเข้าไปเนี่ยโอ้ได้ขี่รถทหารไป นี่ครับได้ทำลงทำเรือด้วย อาด เอาใจช่วยเด้อพี่น้องเด้อ บ้านยางมะเดิมครับเนี่ย ตำบลเทพ พรเทพครับพรมเทพ ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ โอ้ น้ำพี่น้อง